วันเกิดเหตุเลยฮะ วันที่ไหนนะ
วันที่ห้า
อาชีพอะไรฮะน้องไอ้น้องรังสิมันนะ
รับราชการทหารแล้วก็เล่น อาอาชีพเสริมเป็นนักดนตรีที่เมาเทนบีเป็นไปแทน
ศึกษาอยู่นะ
ใช่ค่ะนักศึกษาค่ะ
แล้วเสียชีวิตวันไหน ต่อไปใครครับ คุณเคมิธินี่เบอร์เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
หนึ่งห้าเก้าแปด
ทีแรกก็ทีแรกก็ไม่ได้ออกมา
มีวงจรปิดสามสิบวินักข่าวก็ยังไม่ได้เห็นหรอก สามสิบวิไม่
ก่อนวัน
คือคืออันนี้มันเป็นวงจรปิดตอนเกิดเหตุมันเก็บได้หมดมันสามสิบวิแล้วภาพมันตัดหลังจากนั้นนะนะ
เราแต่ว่าไป กู้นี่ได้แล้วกู้
มันได้ตั้งแต่วันแรกแล้ววงจรปิดได้ตั้งแต่วันแรกแล้วนักข่าวลองไปเจาะดู เผื่อจะได้ดูด้วย ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าวงจรปิดในวันที่ว่ามันระเบิดก่อนหน้า
ก่อนหน้านั้นต้องมี
วงจรปิดมันมีครบ
ก็จะบอกในเรื่องของเรื่องเยียวยานะครับเขาเขาก็จะทยอยให้เป็นเป็นบี้หัวแตก อย่างวันแรกๆได้ได้หมื่นหนึ่ง แล้วก็อีกประมาณสักสองอาทิตย์ถึงจะโอนมาอีกสองหมื่น นะครับแล้วเราก็ต้องไปตามเรื่องเพื่อเพื่อทวงทวงเขาถึงจะให้อีกสองหมื่น มันเหมือนกับเขาไม่ค่อยจริงใจแค่ส่งไลน์มาถามเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้าง ลูกเป็นอาการยังไงบ้างผมถามว่านอนโรงพยาบาล หนึ่งเดือนกับอีก จากอีกออกวันที่แปดจากอีกสามวัน อันนี้สาหัสไหมครับ เขาบอกว่าไม่สาหัส อาการแต่ละคนไม่เท่ากัน <coughs> อย่างที่เราออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากมันมี คนไข้ ในบอร์ดนั้นอ่ะมันรักษาได้ไม่กี่คน เราคนไข้พอพอที่จะพยุงตัวได้เขาก็ให้ออกก่อนเพราะว่ามีเคสสมุทรปราการเลยที่จะเข้าไปโรงพยาบาลนพรัตน์ ถึงออกมาจากบ้านแล้วก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พอโดนที่ขาแผลต้องแปะเขาเรียกอะไร เอาเอาเนื้อจากขามาแปะที่แขนแล้วก็ที่ส้นเท้าและที่สะโพกทั้งหมดสี่จุด เราต้องไปทำเขาเรียกอะไรชุด ชุดที่ปิดเพื่อไม่ให้แผลนูน สี่ชุด เช็คมาก็ชุดละประมาณหมื่นกว่าบาท ก็สอบถามไปเขาก็บอกว่า ให้ส่งรายการไป ก็คือให้เราออกตังก่อนแหละ ประมาณนั้น
คือไอ้ชุดที่ว่าเนี่ยทุกคนที่ออกมาต้องใช้หมดนะเนี่ย
ต้องใช้หมดครับที่ผ่าตัดที่ผ่าตัด แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็จะมีแค่แขนก็จะใส่แค่แขนแต่ลูกเนี่ยโดนทั้งแขนและขาและทั้งข้างหลัง มันก็เลยทั้งชุด ครับ ซึ่งมีน้องอีกคนหนึ่งเขาไปประจำ มีการระเบิดอยู่แล้วเนี่ย สองสามครั้งก่อนวันที่เกิดเหตุและก่อนและที่เอาช่างเข้าไปทำ ผมอยากได้กล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยแหละครับว่าตำรวจเอามาหรือยัง ผมเชื่อว่าในร้านต้องมีกล้องวงจรปิด
ก่อนก่อนไฟไหม้วันหนึ่ง
ก่อนไฟไหม้สองสามวันก็มีระเบิดมีเสียงระเบิดตึ้มตึ้ม
สองวัน
แล้วก็ถึงเอาช่างไปตอนกลางวันทำไมเขาไม่ปิดก่อนแล้วก็ เขาเรียกอะไร วอร์มดูว่าเออมันใช้ได้หรือยังก่อนที่คุณจะเปิดอีกวันหนึ่งแล้วก็เป็นวันที่เกิดเหตุ แค่ผมอยากได้กล้องวงจรปิดตรงนั้นที่ตำรวจไปท้องที่ ควรควรที่จะเอามาให้ทางพวกเราดู
ก็เดี๋ยว
จากแล้วมา ดี เอส ไอ เนี่ยค่ะ เรามาเรียกร้องอะไรบ้างนะคะ
คืออย่างแรกเลยนะครับผมยังไม่ได้รับความชัดเจนว่าในเคสของ Mountain B ที่มีการไหม้ไปเนี่ยมีหุ้นลม ที่เป็นข้าราชการอ่ะจะตำรวจหรือทหารเนี่ยมีใครยังไงบ้าง ตรวจกันเองแล้วมันไม่เจอส่วนหนึ่งครับการทำร้านเหล้าผับบาร์เนี่ยมันต้องมี ตำรวจทหารน่ะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยถ้าหาไม่เจอก็ต้องให้ ดี เอส ไอ หาให้เพราะว่าถ้าคนเหล่านี้ไม่มาไม่มาช่วยให้ผับเถื่อนนี้มันเปิดได้เนี่ยมันก็ไม่เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้นเพราะงั้นต้องรับผิดชอบ แล้ววันนี้ครับมาเราก็จะให้ทางผู้เสียหายเนี่ยมาให้มาให้ถ้อยคำด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นการนัดพบกันระหว่าง ดี เอส ไอ กับผู้เสียหายครั้งแรก ผู้เสียหายเองก็มีประเด็นหลายๆอย่าง อย่างอย่างเช่นนะ บางข้อมูลที่ไม่ได้ออกไปในสื่อมวลชนแต่เป็นข้อมูลของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ซึ่งซึ่งตำรวจชลบุรีตรวจไม่เจอเนี่ย เราก็จะเอามาให้ ดี เอส ไอ ภาคสองเพื่อจะได้เอาประกบสำนวนคู่กันไป การวิ่งเต้นคดีก็ต้องบอกเสี่ยยศว่ารอบนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนรอบก่อนแล้วนะครับไม่ง่ายแล้วครับ คนตายขนาดนี้คนเจ็บขนาดนี้
คาดหวังอะไรกับ ดี เอส ไอ ในการดำเนินคดีในครั้งนี้บ้าง
คาดหวังว่า ดี เอส ไอ เนี่ยจะหาตัวหุ้นลมให้เราเจอว่านอกจากเสี่ยบีเสี่ยยศเมียเสี่ยบีช่างไฟ มันยังมีข้าราชการคนไหนที่รับประโยชน์จากผับเถื่อนแห่งนี้อีก ต้องเอาให้เป็นเยี่ยงอย่างครับซันติก้าผับจบตรงที่ว่าข้าราชการไม่มีใครผิดเลย ตำรวจมหาดไทยอะไรไม่ผิดเลยรอบนี้มันจะจบแบบเดิมไม่ได้
เราในส่วนของผู้เสียหายเนี่ย การเยียวยาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใคร ที่ขับมาจากโคราชนะ มามาตรงนี้หน่อย มา ผมอยากให้ถามทางผู้เสียหายเลย
ตอนนี้ได้รับการเยียวยายังไงบ้างอะคะ
ก็ถ้า
หันทางนี้หันทางนี้อ่ะ
ถ้าจากทำผับก็ได้มาหนึ่งแสนบาทแค่นั้นค่ะก็คือตอนแรกเขาช่วยค่าทำศพมาห้าห้าหมื่นค่ะแล้วก็ให้มาทีหลังอีกห้าหมื่นแค่นั้นค่ะแต่ก็ไม่มีการติดต่ออะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ค่ะเพราะจริงๆแล้ว เอ่อ ญาติที่เสีย เขาเป็นพนักงานในร้าน ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นแคชเชียร์เนาะก็ทุกคนที่เราถามอะค่ะเพื่อนๆเขาเขาบอกว่าน้องสาวอะออกมาช้าไม่รู้ว่าเขาห่วงอะไรแต่ในความรู้สึกของเราอะคือเขาเป็นแคชเชียร์คิดว่าเขาน่าจะห่วงเงินเก็บเงินให้ทางร้านอ่าเขาก็เลยมาช้าหนีไม่ทันแต่ทางร้านก็คือไม่ได้ให้การดูแลอะไรเลยทั้งที่แบบ เขาเป็นพนักงานนะคะ ค่ะ
วันนี้หลักๆที่เรามา dsi เนี่ยจะมาร้องอะไรบ้างอะคะ
ก็คือก็จะมาตามเรื่องคดีอะค่ะเพราะว่าอยู่ที่โคราชเราก็ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องคดีอะมันไปถึงไหนอะไรแล้วค่ะก็อยากรู้ว่าทางตำรวจเนี่ยเขาดำเนินการยังไงคดีเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ อืมก็อยากจะให้น้องอะได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าเขาอะมีลูกสองคนค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุแปดขวบเอ่อเก้าขวบกับแปดขวบค่ะ ก็คือตรงนี้แหละค่ะเขาก็ต้องมีแบบคือ ก็คืออยากให้แบบว่าได้ค่าทดแทนอย่างน้อยก็จะได้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
นี่คือเหตุผลที่ต้องมาเพราะหลานเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มานี่ไม่รู้จะใครจะเลี้ยงแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องการให้ทางผับอ่ะรับผิดชอบอันนี้คือเราเป็นลูกน้องด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะอยากให้ช่วยใช่ค่ะคือคือในฐานะที่เป็นลูกน้องแล้วถามว่าถ้าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็คิดว่าที่ออกมาช้าน่ะก็คือเขาห่วงเงินแล้วห่วงเงินใครก็คือห่วงเงินคุณนั่นแหละเป็นเงินของทางร้านเออแล้วเขาเสียสละตัวเองอ่ะเขาเสียสละชีวิต แต่คุณไม่ได้เยียวยาอะไรแบบที่มันแบบพอที่จะให้เราแบบว่า
อืม
เอออุ่นใจได้เลย ค่ะคือคือเหมือนกับว่าตายก็ตายไปไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรเลยเหมือนชีวิตน้องเราไม่ได้มีค่า